ในคนที่มีปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแอ แล้วอยากจะทำเลสิกหรือ ReLEx SMILE ควรจะคิดอะไรบ้าง และควรจะมีแง่มุมในการตัดสินใจยังไงนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ กล้ามเนื้อตาอ่อนแอหมอก็เจอ2อย่าง อันแรกก็คือคนที่มีลักษณะของหนังตาตกนะคะ ซึ่งหลายครั้งเลยค่ะ อยากจะแนะนำให้ไปรักษาหนังตาก่อน เพราะบางครั้งเนี่ยหนังตาตกเนี่ยมาเลยตาดำหรือว่าค่อนข้างบังตาดำทำให้ศักยภาพของการมองเห็นนั้นเนี่ย ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ซึ่งเมื่อผ่าตัดรักษาดึงหนังตาขึ้นแล้ว ศักยภาพของการมองเห็นดีแล้ว พอเราไปทำ ReLEx SMILE หรือทำเลสิก ก็จะเข้าเป้าทะลุประตูความชัดเจนไปเลยนะคะ กับอันที่2ที่เจอคือกลุ่มที่เป็นตาเข ตาเหล่ พวกนี้ควรจะต้องเจอคุณหมอกล้ามเนื้อตาก่อน เพื่อดูว่าในการที่เราจะทำเลสิกนั้นในเคสนี้จะต้องมีการผ่าตัดกล้ามเนื้อตาก่อนหรือเปล่า และในการผ่าตัดตาทั้งตัวที่ดู หนังตาตกกับดูกล้ามเนื้อตาเองนั้นนะคะ ก็ควรจะต้องคอยค่ะ ว่าเราผ่าตัดสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเรียบร้อยแล้ว 3-6 เดือน เพราะหลังผ่าตัดตาเนี่ยนะคะ จะทำให้เกิดตาแห้ง ถ้าเรารีบมาทำเลสิกหรือ ReLEx SMILE ทันที ตาแห้งก็จะเกิดขึ้นมากเป็น2เท่า มากเท่าทวีคูณเลย เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรอให้หลังผ่าตัดแล้วตาหายแห้ง แล้วจึงมารักษาสายตาด้วยวิธีเลสิกหรือ ReLEx SMILE นั่นเอง สรุปว่าไม่ว่าเรากล้ามเนื้อตาอ่อนแอ ไม่ว่าเราจะมีตาเขตาเหล่ยังไงก็ตาม ควรจะแก้ที่ต้นเหตุซะก่อน แล้วก็รอประมาณ 3-6 เดือน ที่เมื่อตาสภาพตาหายแห้งแล้ว แล้วก็เป็นปกติแล้ว จึงมารักษาสายตา นี่เป็น tip and trick ที่สำคัญนะคะ ในคนไข้ที่อยากทำเลสิกค่ะ